ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดนัดนะครับตำบลปากแพรกนะครับ ก็ จ่ายกันทุกวันอาทิตย์นะครับ ช่วงประมาณ บ่าย 3นะครับ ถึงประมาณเย็นๆค่ำๆนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศบริเวณตลาดดูครับ นี่ครับบริเวณ ตลาดนัดนะครับ ก็ตอนนี้แดดร้อนนิดหน่อยครับ ด้านหน้าก็มีเสื้อผ้าครับ นี่ครับให้ดูบรรยากาศ นี่ก็มี หอมกับกระเทียมครับ กับร้านเสื้อผ้า ขนมก็มีครับ ไก่ทอด นี่ครับ ผลไม้ ก็ ขนม อันนี้ขนมจูจุนนะ อ๋อครับ อันนี้จ่ายกันทุกวันอาทิตย์นะครับ ตลาด อ๋อตั้งแต่บ่าย 2บ่าย 3อ๋อนี่ครับอ๋อกำลังทอดกันอยู่เลยครับเนี่ย แม่ค้าคนปากแพรกเลยไหม
ค่ะ
อ๋อปากแพรกนี่ครับ รองเท้าก็มี นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศ นี่ครับ ขนมเบื้อง นี่ขนมเบื้องก็มีครับ มาขายทุกวันอาทิตย์เลยไหมครับ
ครับผม
อ๋อนี่ครับ ขนมเบื้องน้องอะไรน้อง
น้องเอลินพี่
น้องเอรินนี่ครับ โอ้น่าทานครับนี่กำลังทำอยู่ นี่ครับ มีเบอร์ติดต่อร้านให้โฆษณาหน่อยเผื่อใครติดต่อแบบเหมาไปสั่ง
ได้ครับพี่เบอร์โทรครับผมเบอร์ตัวเองเบอร์โทรพี่ครับพี่
จำเบอร์ได้ไหม
082
082
528
528
530 5350ค่ะ
5350
5350 นี่ครับ
ค่ะ
ผมก็เห็นหน้าตาดีทำคล่องนี่ครับ อันนี้ก็ขนม นี่ครับบรรยากาศ แกงก็มีครับ แกงกุ้งแห้งครับ
แกงเนื้อค่ะ
เอาแกงเนื้อแกงใต้แท้ๆนะ
จ้า
ไม่ค้าคนปากแพรกไหม อ๋อนี่ครับ
ไก่เนื้อ
อันนี้ขายถุงละเท่าไหร่ครับเนี่ย
ถุงละ50 บาท
โอ้ถุงใหญ่เลยนะถึงว่า
จ้า
โอ้ถุงใหญ่มากไม่เคยเห็นขนาดนี้นี่
ถุงใหญ่ถุงละ50 บาทไม่ใส่ผัก
ครับ
มีแต่เนื้อล้วน
เพราะว่าที่ถามว่าถุงละเท่าไหร่เพราะเห็นว่าเนื้อเยอะมาก ขายถูกนะ50ขาย60ยังได้นี่ครับได้เยอะ
ๆจ้า
นี่ครับอ๋อนี่ของป้าเลยไม่ใช่
จ้า
อ๋อที่
นี่ของป้าจ้า
นี่ครับก็มี โอ้แม่ค้าคุ้นๆนะ
หน้าคุณ
โอ้นี่ครับ โอ้ของแม่ค้าชื่ออะไรป้าพงไหม นี่ครับมาขายที่ตลาด มีผักมีอะไรพร้อม นี่
ยิ้มอยู่ข้างในเรา
ครับบรรยากาศ นี่ อันนี้ก็มี ลูกเนียงครับ นี่ขนมก็มี อันนี้โอ้ขนมอะไรครับเนี่ย
ขนมเข่งค่ะ
ขนมเข่ง นี่ครับ ขนมสายไหมก็มีครับ อันนี้กุ้ง เอ้ยปลาหมึกไม่ใช่กุ้ง นี่ครับ ปลาหมึก อ๋อ
มัดเสียเร็วไม่ช่วยเร็ว
อ๋อขายดีนะใกล้จะหมดแล้วอ๋อนี่ครับ ตลาดเริ่มตั้งแต่บ่ายสองหรือเปล่า น่าบ่ายสามแล้วกันนะบ่ายสองบ่ายสามประมาณอ๋อ
บ่ายโมงก็เริ่มมากันแล้วค่ะแต่ว่าคนจะเริ่มมาก็บ่ายสองบ่ายสาม
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวคนเริ่มรู้กันเยอะเดี๋ยวมากันเพิ่ม นี่ครับ นี่ครับผลไม้ก็มี อันนี้ หอยครก บรรยากาศครับ นี่ครับกำลังทำ
3 ลูก 10 บาทเลยจ้า3 ลูก 10 บาท
อ๋อ3 ลูก 10 บาทเองขายถูก
ค่ะ 3 ลูก 10 บาท 10 ลูก 30นะ
อ๋อนี่ครับกำลังทำกัน ขายดีครับต้องทำกันเรื่อยๆ นี่ครับ ถ่ายบรรยากาศตลาดครับ รองเท้า นี่แดดยังร้อนแดดยังร้อนอยู่แต่ว่าคนเริ่มมากันเยอะ นี่ครับ
โลครึ่งค่ะ
นี่ครับ
ไก่กะทินะครับไก่ย่างตอนแรกครับ
อ๋อ
เจ้าเดียวในปากนั่งครับ
อ๋อคุ้นๆเหมือนตลาดโถด้วยไหมพ่อค้า
ใช่เลยครับ
อ๋อครับ นี่อันนี้เขา
ผมติดตามเพจอยู่นะ
เปิดมากี่ครั้งแล้วตลาดนี้
ตลาดนี้
สี่ครั้งค่ะ
นี่ครั้งที่สี่ครับ
อ๋อครั้งที่สี่ครับ
ครับ
เราเคยเจอกันตลาดขนาดนาคหรือเปล่าคะ
ตัด
อ๋อนานแล้วเกือบปีแล้ว
เพราะว่าเรายังติดตามอยู่ในเฟซ
มัน
นี่ครับอันนี้ก็คือ อ๋อ
มีเจ้าเดียวนะคะ
ขายข้าวหมกด้วยไหมตลาดนี้
เอาเมื่อก่อนขายด้วยวันนี้ไม่ขายครับ
ใช่ค่ะวันนี้ไม่ขายค่ะ
อ๋ออันนี้เน้นพวกลูกชิ้นนะ
เน้น ครับ
ลูกชิ้นกับไก่ย่างค่ะ
ยำ ลูกชิ้นยำร้านอะไรนะเมืองนาง
นะหนุ่มเมืองนังครับหนุ่มเมืองนัง
หนุ่มเมืองนาง ก็คือหนุ่มปากพนังนะ
ครับผม
อ๋อยังใช้เบอร์เดิมไหมอ่ะ
เบอร์เดิมครับ
ครับ นี่ครับ แวะมาอุดหนุนกันได้ครับ
เอาได้ดีน้องเบา ครับ เอาด้วยกี่ไม้ก็ได้น้องไม่ต้องเกรงใจ
นี่ครับ
ไม่ต้องเกรงใจพี่เลยน้อง
อันนี้ผัดไทยกุ้งสด นี่ครับเขาขาย
ลงเฟซแล้ว
ข้าวเกรียบด้วย
จ้า
อ๋อขายถูกนะครับเนี่ย
จ้าผัดซีอิ๊วเส้น
ผัดซีอิ๊วก็มี
ค่ะข้าวผัดหมูก็มีค่ะ
โอ้ นี่ครับ ใครชอบมาอุดหนุนกันได้ครับ นี่ที่ตลาด
น้ำส้มจาก15 บาทจ้า
อ๋อน้ำส้มจากขวด15เอง
ค่ะ
นี่ครับ อยู่ที่ตำบลปากแพรกครับแวะมาอุด โอ้นี่ครับเยอะแกง นี่ครับแม่ค้า อ๋อนี่ผัดหมี่ ทอดมันกุ้งทอดกุ้งนี่ครับ
แม่ค้าบ้าง
อ๋อทอด นี่ขายหลายอย่างนะตลาดนี้ อันนี้ก็ทอดมันกุ้ง
ทอดมันกุ้ง
นี่โอ้กำลังทอดกันอยู่เลยนี่ครับ
กำลังทอดสดๆร้อนๆเชิญแวะมาเลยค่ะ
นี่ แม่ค้าชื่อป้าอะไร
ป้าชื่อป้าปรีดา
อ๋อป้าปรีดานี่ครับ แวะมากันได้ ก็มาทุกสัปดาห์นะ
ค่ะ
อ๋อนี่ครับร้านนี้ก็มาได้ครับน่ากินหลายอย่าง อันนี้ปลาต้องโก
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ตัวละบาทเองนะครับนี่
ตัวบาทค่ะ2 ตัวบาทก็มี
อ๋อสองคู่
ตัวเล็กๆ2 ตัวบาท
โอ้ขายถูกครับ อ๋ออันนี้ก็ถ้วยละ5 บาทเองนะ
5 บาทค่ะ
ใครจะซื้อไปนี่ครับ กินกับสังขยา นี่ครับ ร้านนี้ ใกล้หมดแล้ว
แม่ หยิบไปไหนอันนะ
อ๋อนี่ครับ
มา
ลูกชิ้นปลาหมึก ของเยอะครับของจริง
จ้า
นี่ครับ อันนี้หมึกย่างหมึกทอดดิ
หมึกย่างค่ะ
อ๋อใกล้หมดแล้วนะขายดี
ใกล้หมดแล้ววันนี้ขายดีค่ะ
อ๋อนี่ครับ
มีปลาหมึกทอดจ้ะ
ปลาหมึกอ๋อมีทั้งทอดทั้งย่างโอ้ครับนี่ มาขายทุกสัปดาห์ใช่ไหม
เพิ่งมาวันนี้
อ๋อเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็มาอีกน่าจะ มาช่วยโฆษณาเพิ่มด้วย นี่ครับ นี่ก็มีผัดไทย กุ้งสด ขนมไข่นกก็มีครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ กำลังทอดกันอยู่ครับขนมไข่นก นี่ ครับแวะมากันได้ครับ ขายกันสัปดาห์ละครั้งใช่ไหมที่นี่
ครับผม
สัปดาห์ละครั้ง
วันอาทิตย์ค่ะ
อ๋อนี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นข้าวเหนียวหมูปิ้ง นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศ คนเริ่มเยอะแล้วครับแดดเริ่มหุบ กล้วยทับก็มีครับ ไม้ละ10 บาท นี่ครับ อ๋อกล้วยทับนะครับน่าทานครับ นี่ครับ ไก่ทอดก็มีครับ บางช่วงก็มีแดดหน่อย หมูปิ้ง
ถือกล้องกินเป๊ะ
หมูปิ้งก็มีครับ หมูปิ้งป้าเล็ก ขายกัน โอเคครับก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูแค่นี้นะครับ บรรยากาศ โอเคครับแค่นี้ก่อนครับ